สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Athletes Unlimited ก็ได้ปล่อยภาพผู้เล่นที่อยู่ใน 10 อันดับแรกบนตารางออกมา มีพี่นุชด้วยค่ะ เย้ ได้เห็นพี่นุชในรูปรวมผู้เล่นที่ติด Top 10 แล้ว ก็ดีใจที่พี่นุชสามารถทำคะแนนขึ้นมาจนติด 10 อันดับแรกได้ เพราะวีคแรกๆ พี่นุชอาจได้คะแนนจากผลการแข่งขันแพ้ชนะไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ จากรูปมีหัวเสาทั้งหมด 6 คน เซตเตอร์ 2 คน บีหลัง 1 คน และลิเบโรอีก 1 คนค่ะ ส่วนตัวก็คิดว่าทั้ง 10 คนนี้เหมาะสมกับการเป็นผู้เล่น Dream Team มากค่ะ แต่ก็ขาดผู้เล่นบอลเร็วไป อาจเพราะตำแหน่งนี้ไม่ได้รับเสิร์ฟ รับตบ หรือขุดมากเท่าไหร่ ก็รอดูตอนจบลีกนะคะ ว่าผู้เล่นคนไหนบ้างจะได้อยู่ใน Dream Team หรือก็คือทีมยอดเยี่ยมของฤดูกาลนี้ค่ะ ก็ดีใจกับพี่นุชด้วยอีกครั้งนะคะ นี่แสดงให้เห็นถึงความพยายามและไม่ยอมแพ้จริงๆ